สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfect Car ถนนสุขุมวิท105 ซอยลาซาน 87 วันนี้เบียร์จะพามาชมในส่วนของตัวรถกระบะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ 2 ค่ายกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เป็น Isuzu นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว Toyota นั่นเองนะ เรามาเริ่มกันจากคันนี้กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ Isuzu D-Max X Series นะคะ เป็น Open Cab นะ ตัวรถเป็นสีขาวพร้อมด้วยชุดแต่งในส่วนของตัว X Series สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ X Series ข้อเด่นของเขาก็คือชุดแต่งนั่นเองนะ ตัวนี้จะตัดสีแดงมาให้นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว รถเป็นปี 2019 ค่ะสำหรับคันนี้ราคาอยู่แค่ 597,000 บาท ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดจากเราอีกนะคะสำหรับลูกค้าช่องทางออนไลน์นะคะ จองเท่าไหร่รับส่วนลดขึ้นไปเลย 10 เท่านะ สูงสุดเราเปิดจองถึง 3,000 บาท คุณรับส่วนลดไปเลย 30,000 บาทจาก Perfect Car ของเราค่ะ ให้ดูสภาพโดยรวมของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็น Open Cab รถกระบะแคปปี 2019 นะคะ ตัวนี้สภาพสีสวยมาก แล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยใด ๆ เลยสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้โปรโมชั่นส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะ นอกจากราคา 597,000 บาท แล้วคุณจอง 3,000 คุณได้รับส่วนลดอีก 30,000 บาทแล้วเนี่ย ตัวนี้มีราคาพิเศษให้นะสำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามหลังไมค์กันเข้ามาได้เลยนะอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของตัว Isuzu X Series ปี 2019 คันนี้จบไปนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวถัดมาค่ะสำหรับคันนี้ เป็นกระบะของ Isuzu อีกเหมือนกันนะตัวนี้เป็น Open Cab แบบยกสูงนะคะสำหรับคันนี้ชุดแต่งสวยมากแม็กเจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดานะ ปี 2018 ราคาอยู่แค่ 527,000 บาทเท่านั้นเอง เราให้ดูสภาพโดยรวมของตัวรถกันก่อนค่ะสำหรับคันนี้ ตัวนี้นะคะออกรถเริ่มต้นแค่ 100 บาทนะจัดฟรีดาวน์ได้แล้วก็ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับใครที่หากระบะแคปยกสูงของค่าย Isuzu นะคันนี้เบียร์แนะนำเลยว่าสวยมาก ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็แม็กแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย รถปี 2018 เกียร์ธรรมดา 527,000 บาท ยังไม่รวมส่วนของโปรโมชั่นอีกนะสำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมกับเราสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้ สภาพสีโดยรวมไม่มีในส่วนของตัวลักยิ้มหรือว่าสะเก็ดหิน ร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าที่ Perfect Car ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่เอามาขายนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวรับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันค่ะสำหรับคันนี้ โอเค มาดูในส่วนของตัวค่ายโตโยต้ากันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นกระบะยกสูงนะ เป็น Toyota Revo นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวสวยมากบอกได้เลยว่า ตัวนี้เป็นรุ่น 2.4e เกียร์ออโต้ปี 2019 นะคะ มีแต่ปีใหม่ๆ ทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าใครเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัว Toyota Revo 2.4e รุ่นนี้ค่ะ เกียร์ออโต้ปี 2019 ราคาแค่ 597,000 บาท ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจากเราอีกเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ กระจังหน้ารุ่นนี้จะเป็นในส่วนของตัวสีดำเงา piano black นะคะ สวยมาก บอกเลยว่าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นกระบะ Open Cab ยกสูงค่าย Toyota Revo นะคะ 2.4e ย้ำอีกรอบหนึ่ง 597,000 บาท ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดจากเราค่ะสำหรับใครถูกใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามหลังไมค์กันเข้ามาได้ เพราะว่าเรามีในส่วนของตัวโปรโมชั่นให้นะคะ ส่วนลดเพิ่มเติม มาดูคันถัดมาค่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวค่าย Isuzu อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกระบะยกสูง 4 ประตู Highlander นะคะ ตัวนี้สีรถเป็นสีเทาดำนะ ให้ดูสีรถชัดๆนะ สีรถชัดๆว่าสีรถเนี่ยไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยใด ๆ อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ราคาค่ะ ปี 2019 เป็นเครื่องยนต์ 1.9Z ราคาอยู่แค่ 557,000 บาทเท่านั้นเองกระบะยกสูงแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้ ด้านหลังติดตั้ง Camry Boy มาให้แล้วสำหรับคันนี้ค่ะ สภาพสีบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน 557,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่มเติมจากเราอีกนะ ใครจองเท่าไหร่รับส่วนลดขึ้นไปเลย 10 เท่า ย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้เราเปิดจองถึง 3,000 รับส่วนลด 30,000 บาทจาก Perfect Car ของเราเลยค่ะ ออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามค่ะ ในส่วนของตัว Isuzu โฉมนี้ค่ะ ให้ดูสภาพโดยรวมสวยมาก จอดอยู่ข้างๆกันนี่ก็ไม่ได้แพ้กันนะคะ ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นในส่วนของตัว Toyota Revo 4 ประตูนะคะ คันนี้สีเทาดำตัวรถค่อนข้างที่จะสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็สวยงามมากๆ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.4 E Plus นะ ปี 2019 ราคา 697,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกมากนะคะสำหรับคันนี้ ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจากเรา ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ออกแบบมาเป็นสีดำเงา piano black แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ รุ่นนี้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ครอบในส่วนของตัวคิ้วสีดำเงา piano black แล้วก็ตัดมาด้วยแถบโครเมียมค่ะสำหรับรุ่นนี้ เป็นกระบะยกสูง 4 ประตู สีเทาดำกระจกมองข้างเป็นในส่วนของตัวโครเมียม แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าค่ะรุ่นนี้ แม็กเดิมมาจากโรงงานทุกอย่างยังเดิมๆมาจากโรงงานทุกจุดค่ะสำหรับคันนี้ไม่มีในส่วนของร่องรอยใด ๆ เลย อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูชัดๆ แล้วก็ให้ดูสีชัดๆว่าสวยมากนะคะ อ่ะ คันนี้เนี่ยใครได้ไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยสำหรับในส่วนของตัว Toyota Revo นะคะ เป็นกระบะยกสูง 4 ประตู เป็นตัว 2.4 E Plus ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าราคาอยู่แค่ 677,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราไม่ได้มีแค่นี้นะในส่วนของตัวรถกระบะอันนี้เบียร์ยกในส่วนของตัว5คันที่เอามาให้ดูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีรถหลากหลาย segment ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะรถกระบะ4ประตูกระบะแคปหรือว่าหัวเดี่ยว เรามีแม้กระทั่งรถตู้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้กล้อง pan ไปดูว่า ร้านของเราเนี่ยสต็อกมากกว่า 250 คันนะคะ สต็อกรถเยอะมากถ้าใครเข้ามาไม่ผิดหวังรับรองว่าสวยทุกคันนะคะ วันนี้เบียร์ขอย้ำอีกรอบนึงว่าในส่วนของตัวโปรโมชั่นของเราออกรถเริ่มต้นแค่100เดียว ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆ ไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย 1 ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันสูงสุดให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลเมตรเราก็มีให้ค่ะ วันรับรถเนี่ยเรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ที่ Perfect Car ของเราตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะ ใครอยากจะเดินทางมาดูรถสามารถเดินทางมาได้ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่รับชมคลิปเราอยู่ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถสวยๆเข้ามาให้ดูค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ